สวัสดีครับ วันนี้พามาดูคอนโด วิวแม่น้ำนะโค้งแม่น้ำสวยๆอย่างนี้เลยนะ ผมอยู่ที่โครงการ Supalai Riva Grand นะครับ วันนี้พามาดูห้องที่กำลังตกแต่งอยู่นะ เป็นห้อง three bedroom นะครับ เป็นอีกโปรเจกต์ใหญ่อันหนึ่งนะครับ เป็นห้องใหญ่นะ ห้องเกือบห้องร้อยกว่าตารางเมตรนะครับ เข้ามาโซนแรกก็คือเป็น living room นะ ขนาดใหญ่ดีมากเลยนะครับ ห้องนี้มันเป็น three bed จริงๆ ซื้อมามันเป็น two bed plus แต่ว่าเรามีการแก้ layout นิดนึงให้มันได้เป็น three bed นะครับ โซน living นะก็จะอยู่ติดกับวิวแม่น้ำนะนั่ง take view เลย ห้องนี้จะเน้นการเก็บของนะครับ อย่างแผงตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นหินอ่อนนะ ก็จะมีตู้นะฮะ ตรงนี้เป็นโซฟาใช่ไหม แล้วด้านหลังของโซฟาเราจะเป็นที่เก็บของหมดเลยนะครับ แต่ว่าทำหน้าบานมันเป็นโบลูกฟังนะ ก็จะเป็นหน้าบานแบบกดกระเด้งนะครับ เพื่อมาใช้เก็บของได้นะครับ เนื่องจากว่าที่คุยกับพี่เจ้าของมาเนี่ยระยะดูทีวีมันค่อนข้างไกลใช่ไหม ดังนั้นถ้าเรามีตู้เก็บของเองมันก็ไม่ได้กระทบอะไรนะครับ มันก็ยังตั้งโซฟาได้ไกลอยู่นะครับ แล้วก็นั่งตรงนี้ก็ take view แม่น้ำนะครับ แล้วก็ไอ้พวกแบบตู้ที่เป็นอยู่ริมกับระเบียงอะไรเงี้ยเราก็จะใส่กระจกเงาไว้ให้ด้วยนะครับ เป็นเงาทองนะ หรือตู้ฝั่งเนี้ยเราก็ใส่เป็นกระจกเงาไว้ให้นะครับ เวลามองมองไปมันก็เห็นวิวแม่น้ำอยู่ในกระจกเห็นไหมสวยนะครับ วิวแม่น้ำจะได้ดูต่อเนื่องกันไป ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทานข้าวนะ โซนทานข้าวยาวๆ ซึ่งโซนทานข้าวเนี่ยมันมี walkway ยาวๆเนี่ยเราก็ยังมีทำตู้นะฮะ ตู้เก็บของอีกเช่นกัน โดยตู้เก็บของเนี่ยเรามีการเจาะช่องตรงกลางไว้นะ เพื่อจะวางของอเนกประสงค์ทั่วไปนะฮะ ด้านล่างเราก็มี detail ของไฟไว้ให้ด้วยนะ จะได้ดูสวยนะ ก็เน้นเก็บของแหละ คอนโดถ้าเราเก็บของได้ดีเนี่ย มันก็จะไม่รกนะ อ่า เนี่ยเป็นเก็บของตลอดเวเลยนะครับ ถัดมานะ อ่า ประตูทางเข้าห้องนะครับ ก็มีตู้รองเท้านะ ตู้รองเท้านี่ด้านล่างแล้วก็มีช่องเอาไว้ให้นะ แล้วหน้าบานก็จะเป็นกระจกเงานะ จะได้ส่องดูตัวเองก่อนออกจากห้องนะฮะ มีไฟเปิดปิดได้นะครับ มีที่ชาร์จนะ เผื่อชาร์จโน่นชาร์จนี่ ในส่วนของครัวนะ ครัวเดิมเป็นครัวปิดนะ แต่ว่าเรามีการขยายครัวให้มันดูใหญ่ขึ้นนะครับ โดยการรื้อบานเลื่อนออกนะครับ แล้วก็อย่างครัวเนี่ยเราก็มีการปิดผิวใหม่นะ ครัวเดิมไม่ได้สวยอย่างนี้นะ ที่เราปิดผิวใหม่ให้มันสวยนะครับ เป็นสีไม้ติดซิงค์เข้าไปนะครับ ตู้บนเราก็ติดเป็นกระจกเงาทองนะครับ แล้วก็ครัวเนี่ยมันมีฝั่งเดียวนะที่โครงการให้มา เราทำครัวเพิ่มอีกฝั่งหนึ่ง จะได้มีที่ทำครัวที่มันเยอะขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ ด้านบนก็เป็นกระจกเงาทองนะครับ โซนตรงนี้มันจะได้ดูกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ตู้นะ มีความพิเศษก็คือนี่เรามีการ แทรกโต๊ะหมุนได้เอาไว้ในครัวนะฮะ เพื่อทำครัวให้มันเป็นตัว U shape นะ หรือไม่ก็ตรงนี้ก็ไว้นั่งกินข้าวตอนเช้าง่ายๆอ่ะมานั่ง นี่ตรงนี้เป็น ตู้ใส่รองเท้าใช่ไหมก็ใส่รองเท้าตรงนี้ ไม่ใช่ใส่รองเท้านั่งกินข้าวตรงนี้บนโต๊ะนี่ โต๊ะก็เป็นแบบหมุนนะ ก็เก็บง่ายๆ อันนี้ผมทำมาหลายโปรเจกต์ละดีไซน์นี้ใช้ดีนะ ด้านล่างก็เป็นลิ้นชักเป็นที่เก็บของกันไปนะครับ เข้ามาในห้องเนี่ยจริงๆมันจะมีระแนงอีกนะ ระแนงนี่ก็เพื่อบังตานะ มาดูห้องนอนสามก่อนแล้วกัน เดิมจริงๆมันเป็น living หมดใช่ไหม พื้นที่ห้องนอนสามเนี่ยมันเล็กไปเขาก็เลยยืดออกมานะครับ แต่พอยืดออกมาเสร็จเนี่ยจริงๆห้องนี้มันเป็นห้อง plus นะครับ มันไม่มีช่องแสง เราก็เลยเพิ่มให้มันยื่นออกมาแล้วก็มีกระจกนะครับ เข้ามุมนะ ตรงนี้เป็นกระจก full height เลยนะ มันจะได้เจาะช่องแสงเข้ามาในห้องนี้นะ มีตู้เสื้อผ้า มีเตียงเดี่ยวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวเป็นโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะ เป็นฟังก์ชันที่ เพิ่มเข้าไปในห้องนะทำให้ two bedroom plus เนี่ยมันกลายเป็น three bed จริงจังนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามีม่านปิดนะ มีม่านปิดสร้าง privacy ในส่วนของห้องนอน master นะครับ อันนี้ก็มีการปรับ layout เหมือนกันนะ เข้ามาส่วนแรกก็จะเจอแบบโซนแบบเก็บของโซนแต่งตัวนะครับ ห้องนอน master เนี่ยเรามีการกั้นผนังใหม่นะ เดี๋ยวมาดูว่าทำไมเราต้องกั้นนะ ดูที่เก็บของก่อน มีตู้เสื้อผ้านะ ไว้เก็บของ โต๊ะแต่งหน้านะครับ แล้วก็เปิดให้แสงธรรมชาติเข้ามาได้นะครับ ผนังเนี่ยเราทำเป็นผนังโค้งวืบมาอย่างนี้นะฮะ คือเดิมเนี่ยหัวเตียงเนี่ย มันจะต้องอยู่ฝั่งนี้ แล้วนอนมองไปมันก็จะมองเห็นคนอื่นใช่ไหม ซึ่งไม่ดีก็เลยเจ้าของบอกว่าหมุนดีกว่า หมุนก็คือหมุนมาทางนี้นะครับ สังเกตไอ้ผนังตะกี้ที่เป็นผนังแต่งตัว มันก็โค้งมารับ กับโซน นอนตรงนี้นะฮะ ซึ่งสังเกตเห็นไหมเราเห็นวิวระเบียงตากผ้าข้างๆเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวอีกหน่อยไม่เห็นนะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีม่านนะครับ เราม่านเราเนี่ยเปิดมาเราก็จะมากองแถวนี้ มันก็จะบังวิวไม่สวยไปพอดี สร้าง privacy ด้วยนะครับ ตู้เสื้อผ้าก็ค่อนข้างเยอะนะตะกี้หน้าห้องน้ำก็ตู้เสื้อผ้าเยอะแล้วตรงนี้ก็ตู้เสื้อผ้าเยอะอีกนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ ตรงนี้เดี๋ยวเราติดเป็นมูลี่ ไอ้ม่านม้วนลงมา ลงมาเสร็จฉายหนังได้นะครับ เดี๋ยวตอนห้องสมบูรณ์พามาดูอีกที แต่วิวห้องนี้สวยนะ พอนอนไปทางนี้จากวิวโล่งๆนะครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้มันจะแน่นๆหน่อย แต่เดี๋ยวพอมีม่านบังปุ๊บ เรามองจากตรงนี้มันก็จะมองไปวิวเปิด นะครับ ก็จะเป็นความสวยงามนะ ก็พวกนี้จริงๆเรามีซ่อนไฟด้วยนะ นี่มีซ่อนไฟ เดี๋ยวมีหินมาวางอีกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอน second bedroom นะ second bedroom ก็ layout มาตรฐานนะครับ มีแบบโต๊ะแต่งหน้าอยู่ริมหน้าต่าง มีกระจกเงาเห็นไหม เห็นแม่น้ำ เห็นอะไรทางทางกระจกเงาเรา มีตู้เสื้อผ้าค่อนข้างเยอะนะครับ มี ที่นั่งเล่น แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าอยู่ฝั่งนี้อีกนะ เห็นว่าเราพยายามใส่ฟังก์ชันให้มัน เต็มนะ มันจะได้ใช้งานได้ค่อนข้าง สะดวกนะ detail มีหลายอย่างนะครับ แล้วก็อย่างเนี้ย ตรงโซนนี้เราก็เพิ่มแอร์นะ เรามีเพิ่มแอร์ให้ นะครับ พวกระบบแอร์ก็เดินไปในกล่องม่าน นะครับ เราเพิ่มแอร์เสร็จเดี๋ยวเรามีม่านกั้นตรงนี้จะได้เป็นสัดส่วน นะ แล้วก็ รายละเอียดในห้องนี้ก็ประมาณนี้นะ มีฉากกั้นนะครับ มีฉากกั้นบังตาให้นะครับ ห้องข้างในเนี่ยเราก็มีทำชั้นวางอินเทอร์เน็ตนะ มีใช้ที่เก็บของ นะครับ มีฉากกั้นบังสายตา เพราะเวลา เปิดประตูมา อันนี้คือมาจากประตูมันจะได้ไม่เห็นข้างในอะไรเงี้ย ก็เป็น detail นะ ที่ร่วมพัฒนาแบบไปกับทางเจ้าของห้องนะ ก็ถือว่าเป็นอีกห้องหนึ่งที่ สวยด้วยวิว สวยด้วย layout แล้วก็สวยด้วยการตกแต่งนะครับ เดี๋ยวยังไงรอดูผลงาน ตัวเต็มอีกทีหนึ่งแล้วกัน เป็นห้องที่ประทับใจอีกห้องหนึ่งของปีนี้เลย